บทที่ หกร้อยแปดสิบเก้า ความรู้สึกทั้งหมดที่หานลี่แผ่จิตสัมผัสออกไป ลมสีเหลืองพัดมาอย่างมืดฟ้ามัวดิน ความสูงร้อยกว่าจัง ทุกที่ที่พัดผ่านไป ยิ่งกลายเป็นลมพัดที่แรงมาก ฝุ่นละอองสีเหลืองปลิวว่อน ราวกับมังกรปีศาจถือกำเนิดขึ้นอย่างไรอย่างนั้น ชั่วร้ายอะไรขนาดนี้ เขารู้สึกตะลึงค้างอยู่ในใจ ทว่าจิตสัมผัสของเขาแข็งแกร่ง จนแทบจะเทียบเท่ากับผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นปลาย ด้วยเหตุนี้ คนอื่นจึงมิอาจสัมผัสได้ในระยะที่ไกลเกินกว่าร้อยลี้เท่านั้น ทำได้เพียงมองจากที่ไกลๆเท่านั้น เขาพลันโคจรเคล็ดวิชาขับเคลื่อนในภายในร่างกาย รวบรวมจิตสัมผัสแทรกซึมเข้าไปในลมพายุ แต่เมื่อแผ่จิตสัมผัสเข้าไปในลมพายุก็รู้สึกเวียนหัว ทำได้เพียงสัมผัสได้อย่างรางเรือนในระยะหลายสิบจางเท่านั้น และเมื่อแผ่เข้าไปลึกกว่าเดิม ก็เกิดสถานการณ์เช่นเดียวกัน ราวกับมีหมอกหนาทึบนั้น เขารู้สึกงงงันอย่างสุดๆ ต่อจากคำพูดของฮูหยินชรา ผู้บำเพ็ญเพียรใบหน้าเย็นชาแซ่โยเอง ก็ดึงจิตสัมผัสออกมาพลั้งเลยว่า ไม่ผิด นี่คือเคล็ดวิชาลมวิญญาณของคนมู่หลาน นักรบอาคมที่เคยต่อสู้กับข้าก่อนหน้านี้ ก็สำแดงเคล็ดวิชาลมวิญญาณอย่างทุลีแรดหมื่นจ้าง เมื่อสำแดงเคล็ดวิชาลมวิญญาณนี้ออกไป ไม่เพียงแต่สามารถสำรวจผู้บำเพ็ญเพียรที่ซ่อนตัวอยู่ของพวกเราได้ ยิ่งไปกว่านั้น ลมพายุทรายสีเหลืองในนั้น ยังมีประสิทธิภาพอัศจรรย์ในการป้องกันตัวและกักขังศัตรู ยุ่งยากเป็นอย่างมาก ทว่าสถานการณ์ที่น่าตะลึงเบื้องหน้านี้ข้าก็ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ดูเหมือนว่าจะมีอาณาเขตกว้างใหญ่มากกว่าเคล็ดวิชาลมวิญญาณร้อยเท่าพันเท่า แปลกไปหน่อย หนานหลงโหพูดไป มีสีหน้าเคร่งขรึมลงไปด้วย
คนมู่หลาน คนอื่นๆที่ได้ยินล้วนหน้าเปลี่ยนสีไปเล็กน้อย หวังฉานและเยี่ยนหรูเยียนยิ่งมีสีหน้าซีดขาวมากขึ้น ทว่าตอนนี้ฐานะและพลังยุทธของเขาสองคนต่ำที่สุด แน่นอนว่าจึงไม่กล้าเอ่ยปากสอดอะไรตามอำเภอใจ พี่หนาวหลงพูดไม่ผิด มีเพียงเคล็ดวิชาวิญญาณของนักรบอาคมเท่านั้น ถึงจะสามารถทำให้ลมพายุเปลี่ยนเป็นหน้าตกตะลึงขนาดนี้ได้ ยิ่งไปกว่านั้น ดูจากอานุภาพของเคล็ดวิชานี้ ด้านในไม่รู้ว่ามีนักรบอาคมแอบซ่อนอยู่กี่คน ถึงแม้จะมีผู้ที่อยู่ในระดับเดียวกับพวกเราก็ดี ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ จะเป็นไปได้อย่างไร จู่ๆคนมู่หลานจะให้นักรบอาคมจำนวนมากเช่นนี้มาทำอะไร ฮูหยินไถ การพักรบของพวกเรากับคนมู่หลานผ่านมานานเท่าไหร่แล้ว น่าจะร้อยกว่าปีแล้ว ความหมายของพี่หวังคือ ฮูหยินไถได้ยิน พลันเผยสีหน้าออกมา ร้อยกว่าปีแล้ว น่าจะทำให้คนมู่หลานพักผ่อนจนเสร็จสมบูรณ์แล้ว หวังเทียนกูเผยสีหน้าเยาะเย้ยออกมาขณะเอ่ยอย่างราบเรียบ พี่หวังพูดไม่ผิด น่าจะเริ่มสงครามรอบใหม่แล้ว ครั้งนี้ไม่รู้ว่าต้องสูญเสียผู้บำเพ็ญเพียรไปเท่าไหร่ แต่ว่าบังเอิญเช่นนี้ พวกเราบังเอิญพบกับกองหน้าของคนมู่หลานพอดีพอดี หนานหลงโหพึมพำขณะเอ่ย ด้วยใบหน้าจนปัญญาเล็กน้อย คนอื่นๆได้ยินก็รู้สึกว่าเรื่องนี้บังเอิญอย่างสุดๆ
ในโลกนี้มีเรื่องบังเอิญมากมายนัก ไม่จำเป็นต้องตกตะลึงขนาดนั้น ทว่าดูแล้ว พวกเรามีเพียงสองทางเลือก หนึ่ง คือกลับไปทางเดิม ไม่ต้องปะทะกับกองหน้าของคนมู่หลาน และหาโอกาสไปตามหาสมบัติอีกครั้ง อย่างไรเสีย สมบัติก็ไม่มีขา วันข้างหน้ายังมีโอกาสอีก แต่คนมู่หลานไม่มีทางหยุดการโจมตีภายใน สองถึงสาม ปีแน่ ภายในระยะเวลาสั้นๆ คงเป็นไปไม่ได้ และโลกนี้ก็มิอาจคาดเดาได้ ครั้งหน้าจะรวบรวมสหายทุกท่านมาพร้อมกันได้หรือไม่ก็พูดยากแล้ว ชายชราชุดขาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักอึ้ง ไม่ต้องพูดแล้ว ทางเลือกที่สองคือการปะทะตรงๆอย่างแน่นอน ทลายอาคมลมของอีกฝ่ายออกไป ทว่านี่มันเสี่ยงไปหน่อยอย่างหลีกเลี่ยงมิได้ หากในนั้นมีตัวประหลาดที่ร้ายกาจระดับเดียวกับพวกเรา พวกเราก็ทำสำเร็จได้ยากแล้ว หรือว่าคิดหาวิธีหลบเลี่ยงอีกฝ่ายมิได้ ฮูหยินชราสั่นศีรษะ เอ่ยอย่างไม่เห็นด้วย
เกรงว่าอ้อมไปจะไม่ทันแล้ว คนมู่หลานเริ่มการโจมตีแล้ว จะมีแค่กองหน้าได้อย่างไร ถึงแม้ว่าพวกเราจะอ้อมไปทางอื่น คงพบกับคนมู่หลานอีกเช่นกัน ทว่าพวกเราสามารถใช้เคล็ดวิชาอำพรางดูก่อน ดูว่าจะแทรกตัวผ่านไปจากทางด้านข้างได้หรือไม่ ขอแค่ไม่เข้าไปตรงใจกลางของอาคมลม ก็น่าจะไม่มีปัญหา และขอแค่ผ่านกองหน้าของคนมู่หลานไปได้ พวกเราก็จะมีเวลาเพียงพอในการหลบเลี่ยงกองกำลังหลักของนักรบอาคมแล้ว และไปถึงทุ่งหญ้ามู่หลานที่ไม่มีคนได้พอดี จากนั้นก็เอาสมบัติจำนวนมากไปได้อย่างสบายๆ หลังจากที่ชายชราครุ่นคิดแล้ว ถึงได้เอ่ยขึ้นอย่างเคร่งขรึม
เมื่อได้ฟังคำแนะนำของชายชรา คนอื่นๆ พลันปรึกษากันเล็กน้อย และรู้สึกว่ามีเพียงเช่นนี้ ถึงอย่างไรเสียผู้ใดก็ไม่อยากละทิ้งโอกาสเบื้องหน้า และต้องรออีกกี่ปีก็เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน แน่นอนนี่เป็นเพราะหนานลงโฮและพวกล้วนเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิด มิเช่นนั้นต่อให้สมบัติจะดึงดูดใจแค่ไหน พวกเขาก็ทำได้เพียงกลับไปอย่างหน้าดำคร่ำเครียดแล้ว ทว่าก่อนหน้านี้คนพวกนี้จึงทยอยกันปล่อยยันถ่ายทอดเสียงออกไป ให้ผู้บำเพ็ญเพียรพันธมิตรมรรคาสวรรค์เก้าแคว้นที่อยู่ใกล้ๆ จะได้ให้พันธมิตรทั้งเก้าแคว้นเตรียมตัวอย่าถูกคนมู่หลอนลอบโจมตีและถูกสังหารอย่างตั้งตัวมิทัน นี่ก็นับว่าพยายามทำหน้าที่ของผู้บำเพ็ญในเทียนหนานของพวกเขาแล้ว จากนั้นพวกเขาเก้าคนก็เก็บกลิ่นอายลมปราณอำพรางกายเริ่มหนีไปด้านข้างอย่างเงียบเชียบ คิดจะหลบเลี่ยงใจกลางของพายุลมที่รุนแรง แล้วผ่านไปทางด้านข้าง เพราะกลัวว่าหวางฉานและพวกจะมีพลังยุทธไม่พอ ดังนั้นหวางเทียนกูจึงหยุดลำแสงขนาดใหญ่ออกมาโดยเฉพาะคลางห่อหุ้มทั้งสองคนเอาไว้ข้างใน จากนั้นก็ค่อยๆสลายหายไปภายใต้สายตาของหานลี่ หานลี่เห็นเช่นนั้นมุมปากกลับหยักรอยเย็นชาออกมา จากจิตสัมผัสของเขาร่องรอยของหวางเทียนกู่และพวกจะหนีรอดพ้นจากเขาได้จริงๆได้อย่างไร ระยะร้อยกว่าลี้ชั่วพริบตาก็ถึงพายุสายสีเทาและเหลืองเข้มราวกับอสูรกายที่ผุดออกมาจากขอบฟ้า แฝงแรงกดดันแผ่ออกมาจากที่ไกล สายสีเหลืองยังมาไม่ถึงพายุหมุนลมพลันส่งเสียงร้องคำรามดังกึกก้อง โชคดีที่พวกเขาออกห่างจากอาคมลมมาทางด้านข้างแล้ว คนก็อยู่ค่อนข้างไกลออกไปพายุหมุนสองสามสายจึงแฉลบไปด้านข้างไม่ได้ก่อภัยคุกคามอะไร พายุหมุนพวกนี้ใหญ่หน่อยก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางสิบกว่าจั้ง เล็กหน่อยก็มีขนาดสองสามจัง เพียงพอที่จะปกบิงนักรบอาคมจำนวนมาก หานลี่ที่อำพรางกายอยู่นั้นอยู่ในระยะที่ใกล้เช่นนี้จึงใช้จิตสัมผัสตรวจสอบให้ชัดเจนภายในพายุหมุนพวกนี้มีเงาร่างเคลื่อนไหวอยู่รางๆดูแล้วน่าจะมีนักรบอาคมแฝงกายอยู่ในนั้น ทว่าเห็นได้ชัดว่านักรบอาคมพวกนี้ ไม่พบพวกของหานลี่ที่อยู่ด้านข้างจึงขับเคลื่อนพายุไปเบื้องหน้าต่อไป
หานลี่และพวกจ้องเขม็งด้วยสายตาเย็นชา และพุ่งไปข้างหน้าอย่างเงียบเชียบ เห็นเห็นอยู่ว่าพวกเขาต้องพุ่งตามกันเข้าไปในทรายสีเหลือง จู่ๆหนานหลงเหอที่อยู่หน้าสุดก็ถ่ายทอดเสียงเตือนพร้อมกับหน้าสีเปลี่ยน แย่แล้ว ระวังด้านข้าง หานลี่ได้ยินแล้วพลันหันหน้าไปมอง ผลลัพธ์ทำให้สีหน้าตะลึงตกใจ พายุหมุนขนาดมหึมาจนมองไม่เห็นยอดหนาร้อยจ้างสายหนึ่ง คาดไม่ถึงว่าจะพุ่งมาทางพวกเขาจากจุดที่ไกลออกไปอย่างบ้าคลั่ง พายุหมุนขนาดใหญ่เช่นนี้ ด้านในต้องมีนักรบอาคมจำนวนไม่น้อยเป็นแน่ หรือว่าคนผู้นี้พบพวกเขาแล้ว หานลี่สูดลมหายใจเข้าลึกเฮือกหนึ่ง รู้สึกอยากทดสอบกระบี่ไผ่เขียวตัวต่อเมคาในร่างอย่างอดไม่ได้ ถึงแม้ว่าได้ยินชื่อเสียงของนักรบอาคมมาเนิ่นนานแล้ว แต่เขาก็ยังไม่เคยพบด้วยตาตัวเองแม้แต่ครั้งเดียว ทว่าสภาพการที่มองเห็นเบื้องหน้านี้ ช่างเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะดีใจอะไรเลยจริงๆ คนอื่นๆ เองก็จ้องไปยังพายุหมุนนั้นด้วยสีหน้าเตรียมการป้องกัน บางคนก็มีลำแสงสีมืดสลัวโคจรอยู่บนมือ หยิบสมบัติอาคมออกมาไว้ในมือแล้ว แต่พายุหมุนกลับเคลื่อนผ่านทุกคนไปอย่างรวดเร็ว คาดไม่ถึงว่าจะไม่รู้สึกเลยสักนิด นี่จึงทำให้หนานหลงโหอดไม่ได้ ที่จะถอนหายใจออกมาอย่างเบาใจ และเมื่อเสียเวลาช่วงนี้ไป หมอกทรายที่ไร้ขอบเขตพลันลดระดับมาจากบนท้องฟ้า ชั่วครู่ก็ปกคลุมทุกคนเอาไว้ รอบด้านเปลี่ยนเป็นมืดมัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เลยในทันที ทุกแห่งล้วนเป็นสีเหลืองเข้มทำให้ผู้คนรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมาก ระวังหน่อย พายุทรายนี้แปลกยิ่ง จิตสัมผัสมิอาจทะลุผ่านไปได้ไกลนัก อย่าแย่กัน หนานหลงเหอร้องเรียกอย่างราบเรียบ ถึงแม้ว่าทุกคนทะลุออกจากหมอกทรายนั้นได้อย่างง่ายดาย แต่เช่นนั้นร่องรอยของทุกคนก็จะถูกเปิดเผย โชคดีที่พายุทรายสีเหลืองพวกนี้น่าจะพัดไปอย่างรวดเร็ว หาลี่และพวกจึงทำได้เพียงเข้าไปใกล้เล็กน้อย และอำพรางตัวต่อ พางมิ่งไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง แต่หลังจากเหาะมาอีกสักระยะหนึ่ง หาลี่พลันพิจารณาสถานการณ์มืดมัวซ้ำซากรอบด้าน ในใจรู้สึกผิดปกติอยู่ลึกๆ จู่ๆร่างของหาลี่พลันหยุดชะงัก หยุดเหาะเหินขณะลอยค้างอยู่บนอากาศ คราวนี้จึงทำให้หนานหลงเหอและพวกตกตะลึงและหยุดลงด้วยความตื่นตระหนกเช่นกัน
สหายหานเหตุใดถึงไม่ไปต่อละฮูหยินชาราขมวดคิ้ว เอ่ยถามอย่างไม่พอใจเล็กน้อย สหายทุกท่านไม่รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติหรือหานลี่เอ่ยด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก สหายหมายความว่าอย่างไร ชายร่างใหญ่ผิวดำร่างกายแวบหายไป มาอยู่ข้างกายของหานลี่พลางเอ่ยถามด้วยความตกตะลึง วังเทียนกู่และชายชราชุดขาวได้ยิน พลันวองสบตากัน คาดไม่ถึงว่า เผยสีหน้าตกตะลึงระคนสงสัยออกมา ความจริงแล้วข้าไม่พูด สหายบางคนก็น่าจะสัมผัสได้ พวกเราบินอยู่ในพายุทรายมาไกลขนาดนี้ เหตุใดแม้แต่นักรบอาคมสักคนก็ไม่เจอ อย่าบอกนะว่านักรบอาคมพวกนี้รวมตัวอยู่ที่ใจกลางของพายุทราย ยิ่งไปกว่านั้น สถานการณ์รอบๆด้านก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง นั่นหมายถึงอะไร สหายทุกท่านก็น่าจะรู้สินะ หาลี่เอ่ยด้วยสีหน้าที่ดูไม่ได้ มีคนสำแดงเฉดหวงห้าม ลอบทำร้ายพวกเรา ชายร่างใหญ่ผิวดำได้ฟังก็เอ่ยพึมพำด้วยสีหน้าดูไม่ได้เช่นกัน จากนั้นแววตาพลันเปล่งประกายมองไปรอบๆด้านไม่หยุด สหายหานน่าจะพูดไม่ผิด ข้าเองก็รู้สึกแปลกๆ ดูแล้วพวกเราคงถูกอีกฝ่ายสัมผัสได้ จากนั้นจึงสำแดงเคล็ดวิชามาต่อกรกับพวกเรา ดูแล้วคงหลีกเลี่ยงสงครามใหญ่ไม่ได้แล้ว หลังจากที่หนานหลงโหเงียบกริบไปชั่วครู่ ก็พยักหน้าน้อยๆ ขณะเอ่ยอย่างเคร่งขรึม